สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับมาตามต่อแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเด้อครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางปู่ลพบุรีครับพี่น้องครับ งวดว่าหันกับบ่ได้นำเสนอครับพี่น้องเนาะปู่ว่าปู่บ่สำบายครับผมครับ ขอเบรกไปสักงวดหนึ่งครับเอามาตามกันต่อครับผมในงวดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับโดยเฉพาะเลขวิ่งหรือว่าเลขมาครบ บนล่างของปูนี่แหละครับผมครับ แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นก็จะเผลอเด้อครับพี่น้องครับผม ครับเฉียดไปเฉียดมาตั้งเทกับเข่าสามตัวโตดก็มีครับพี่น้องเนาะ เลขสามตัวบนปูหรือว่าเลข รวยไวที่ปูใส่ตังซื้อนี่นะครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนากับปู่ลพบุรี นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่ลพบุรีลาวพัฒนากันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับนำเชียร์พารวยการนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพรเสียงยังไม่เข้าที่เลยแต่ก็ยังไอ
โอ้ เป็นอะไรนะปู่
ไออย่างเดียวไม่ได้
โอไอ
ไอ
ครับ
มันไข้หวัดนั่นแหละแต่ว่ามันไออย่างเดียว
เป็นไข้หวัดไออย่างเดียว
ไอแต่เสียงแห้งเสียงแห้งอยู่เนี่ย
ไปหาหมอยังครับปู่
ไปมาหมดแล้วล่ะ
ครับ
ก็เบาแล้วล่ะเบาแล้วล่ะ
ครับปู่
แต่ไม่ได้ไข้ได้หนาวอะไร
เอา หายไวเด้อปู่
หายอยู่แล้วเจ็ดวันเรายังไม่หายดีเลยก็เป็นกันเยอะที่นี่ก็เป็นกันเยอะอยู่
กินกินมะนาวนะปู่น้ำมะนาว
ชาวบ้าน ตั้งมะนาวตั้งมะนาวตั้งมะกรูดตั้งผ้าทลายโจรล่ะกินหมดละ
อืมครับเสียงยัง ยังไม่ยังไม่สดเท่าไหร่เลยครับเสียงเปลี่ยนแล้ว
แต่ ไม่สดเลย ก็เมื่อกี้มันไม่ได้รับว่าไม่รู้ว่าโทรมาแล้วตอนไหนไปฉันข้าวมาอ้าวไปโทรมาแล้วเนี่ย
ครับ
ปู่หลับไป
ครับ
อ้าวลาวเนาะ
ครับปู่ลาว
แล้วก็ลาวต่อแล้วก็ต่อไทยทางล่าง
ครับปู่
สองกับสี่
สองกับสี่ครับผม
ชอบต้องคู่เลยอ่ะสองกับสี่นะข้างบนตัววิ่ง
ครับ
อ่ะรวยไว
สองกับสี่ สามตัว
ปู่ว่าคู่คู่อยู่ท้ายมันใช่หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อครับผม
สอง สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สองสี่หก
สองสี่หก
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สองแปดหก
สองแปดหก
สี่ชุดนี้ตัวเน้นชอบสี่ชุด
ครับ
ตัวเน้นเลย กัน มันก็มาได้หมดแหละสามสี่ศูนย์
กัน สามสี่ศูนย์
สามสี่หก
สามสี่หก
สามแปดหก
สามแปดหก
สามแปดสี่
สามแปดสี่
นั่นมีเท่านั้น
ครับ
รวยไว
รวยไวครับ
มีเท่านั้นแปดหาง แปดหางไหม
มีแปดหางพอดีแล้วครับครับผม
ต้อง สองตัว
สองตัวบนกันล่างครับผม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่หก
สี่หก
แปดสี่
แปดสี่
แปดหก
แปดหก
สามสี่
สามสี่
สามหก
สามหก
ถ้าเขาเอาตัวอยู่มันจะเอาศูนย์กับสามไว้กินเราตรงนี้ก็คือกันไว้แค่นี้
ครับ
ตัวชุดเน้นเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหาง
หกหางนี่ตัวเน้นเลยครับ
ใช่มันเพราะว่ามันชอบเอาตัวอยู่มากินเราล็อกอีกแล้วล่ะ
เออครับ
<laughs> ทำคนทำสูตรจะเข้าใจ กันไว้หน่อย
กันครับ
สองหก
สองหก
สามหก
สามหก
สามสี่
สามสี่
สองสี่
สองสี่
สี่หางกันไว้สี่หาง
ครับ
ห้าตัวรวยไว
เอาห้าตัวครับผมบัดนี้
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
หกสาม
หกสาม สองสี่ศูนย์หกสาม
แต่ถามถามหลวงปู่ก็ปู่ก็ชอบ ชุดสี่แรกอะสี่หางแรกอะ
ครับ
แต่ใช้หรือเปล่าไม่รู้
นี่นะครับพี่น้องเนาะ สองสี่ศูนย์หกสามจับวินจับเกี่ยวกันเราครับผม
ได้เลย
ครับ
ยิงสองก็สี่อ่ะก็คิดว่าเห็นหน้าล่ะ คราวที่แล้วก็ปวดหัวมากไม่ได้ส่งให้แต่มันก็ถูกอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งก็ไม่ได้ซื้อด้วย
มาคู่คู่ ครับ ปูบ่สบายพอดีครับผม
ใช่มันจังหวะพอดีสองวันนั้นไม่ได้ส่งให้ นี่อีลามีตอนนี้ละ
ครับปูครับ
ตาก็ต่อไปสักหน่อยหนึ่งไอ้ข้างล่าง
ครับเลขล่างไทยเนาะปู่เนาะ
ใช่ใช่
เอา ถ่ายคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ
เอาเฮงๆปังๆก็ดีแล้วล่ะกำลังหาย
ครับ หายไวเด้อปู่ครับผม
สาธุ
ครับนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ปู่ลพบุรีครับ งวดนี้ปู่ให้วิ่งวิ่งบนครับผมวิ่งบนกันล่างแต่ว่าเน้นไปทางบนนะครับผม สองกับสี่ครับผมเป็นเลขคู่ทั้งสองตัวเลยครับ สามตัวบนหรือว่ารวยไวมี สองสี่ศูนย์สองสี่หก สองหกศูนย์สองแปดหกครับผม กัน สามสี่ศูนย์ สามสี่หก สามแปดศูนย์แล้วก็สามแปดสี่ครับ ตัวเน้นปูมีสี่หางได้ครับพี่น้องสองสี่ศูนย์สองสี่หก สองหกศูนย์สองแปดหกครับ แล้วก็มาที่เลขสองตัวบนครับบนกันล่าง ก็จะมีสี่ศูนย์สี่หกแปดสี่แปดหก สามสี่สามหกครับผมครับเน้นไปที่หกหางนี่แหละครับผม ตัวกันก็จะมีสองหกสามหกสามสี่แล้วก็สองสี่ครับพี่น้อง ครับในส่วนของเลข ห้าตัวมาครบบนล่าง สองสี่ศูนย์หกสามครับสองสี่ศูนย์หกสาม ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับลาวพัฒนาปู่ลพบุรี สองกับสี่งวดนี้ ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะตามสูตรปู่ครับ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับลาวพัฒนา งวดวันที่ ยี่สิบแปดครับผมสิงหาคมหกสิบหกครับ ไม่ว่าจะเป็นสองตัว หรือสามตัวครับพี่น้องขอให้โชคดีครับท้ายคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมครับแนวทางเด็ดๆดังๆของ อ่าลาวพัฒนาจะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ